สาม สี่ ห้าเอาเริ่มเลยนะ หก เจ็ด แปด
ครึ่งเสียง
คำว่าไตแอดไตแปลว่า สาม สามนะครับไตแปลว่าสาม สามเสียงวันนะ คราวนี้ กูจะขึ้นคอร์ด คอร์ดมันก็มามาจากไตแอด ไตแอดนะครับ ไตแอดแปลว่าสามเสียง ในที่นี้ ครูก็จะเอาเสียงที่หนึ่ง ผสมกับเสียงที่สอง ผสมกับเสียงที่ห้านะครับ นะ นะหนึ่ง สาม ห้า นะครับ
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าเอาซ้อนกันอ่ะโน้ตมาซ้อนกัน โน้ตมาซ้อนกัน ซ้อนกันในทางอะไร ในทางแนว
ตั้ง
แนวตั้งแนวดิ่งนะเสียงที่มันเกิดขึ้นพร้อมกัน เนี่ยเสียงที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันสามเสียงก็คือไตแอด นะครับ
อันนี้เขาเขียนคืออย่าง
เนี่ยเนี่ย อันนี้ไตแอดที่มันเกิดจากบันไดเสียง major โดเรมีฟาซอนลาทีโด ใช่ไหม นะเอาตั้งในแนวดิ่งเอาเสียงซ้อนกันซ้อนกันหนึ่งสามห้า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  โดเรมีฟาซอนลาทีโดนะหนึ่งสามห้าขึ้นไปหนึ่งสามห้าไปเรียกว่าไตแอด นะครับหนึ่งสามห้าเวลาไปไป ไปสอบว่าเขาถามว่าไตแอดคืออะไรประมาณนี้ ก็คือเสียงที่เกิดขึ้นพร้อมกัน สามเสียงนะครับ นะไม่ต้องไปงงแต่ว่าคอร์ดเนี่ยสองสองเสียงก็เป็นคอร์ดได้ แต่ไตแอดเนี่ยสามเสียง คอร์ดนี่สี่สี่เสียงก็ได้ห้าเสียงก็ได้นะครับ
แปดสามเสียง
อ่าแต่ว่า คอร์ดนี่ตั้งแต่สองเสียงขึ้นมาได้ ไตแอดเนี่ยสามเสียง คอร์ดนี่สี่เสียงก็ได้ห้าเสียงก็ได้คอร์ด
สองก็ได้
สองก็ได้
ตั้งแต่สองขึ้นไป
สองขึ้นไป
สองสามสี่ห้าเออประมาณนี้สิบนิ้วคือนี่ก็ได้
สิบนิ้วก็เป็นคอร์ด
คอร์ดด้วยกันคอร์ดพิสดารไป
ละเอียดสามเสียง
อ่ะมาดูคราวนี้
สามเสียงเท่านั้น
พอเรารู้นี้แล้ว เราต้องรู้ chromatic ใช่ไหม
ครับ
chromatic ก็คือ เสียงที่
ขึ้นทีละครึ่งเสียง
ทีละครึ่งเสียงใช่ไหม
ครับ
เราต้องรู้ตัวนี้นะ จะเอาสูตรครูไปใช้ ต้องรู้จากนี้ ต้องนับนิ้วเป็น ถ้าเข้าไปในห้องสอบก็เขียน เขียนตัวนี้ไว้ก็ได้ คือซื่อบื้อก็สอบได้ ถ้าถ้ารู้จัก chromatic อ่ะขาไล่โดมาไล่โด ที ทีอะไร ทีแฟดแล้วมาลาแล้วมา
ลาแฟต
ลาแฟดแล้วมาซอนแล้วมา
ซอลแฟต
ซอนแฟดแล้วมาฟามา
ฟาแฟต
มี
โดมี
แฟด เอ้ยฟาแล้วมามีแล้วมา
มีแฟต
มีแฟดแล้วมาเลแล้วมา
เรแฟต
เลแฟดแล้วมาโดนะครับนี่ นี่คือ chromatic scale คีย์ C เวลาเรา เราจะทำคอร์ดเราก็ เขียนอันนี้ไว้ ทางแฟดก็คือไปแฟดทาง sharp ก็คือไป sharp อย่าเอามาผสมกัน อ่าต่อไป ชนิดของ ของไตอ่ะ ของคอร์ด หรือไตอ่ะเนี่ย นะครับชนิดของคอร์ดหรือไตอ่ะที่ครูจะสอนเอาสำหรับสอนสำหรับสอบ ชนิดที่หนึ่ง คอร์ด major นะครับคอร์ด major ชนิดที่สอง คอร์ด minor นะครับ ชนิดที่สาม คอร์ด diminished ชนิดที่สี่อะไร คอร์ด ออก
Augmented
ออ่างนะ augmented นะครับ สี่ สี่อย่างเนี่ยที่เราจะต้องรู้ คือเอาเสียงที่หนึ่งเสียงที่สามเสียงที่ห้ามาผสมกัน
หนึ่งสามห้า
ตัวนี้ ตัวนี้ได้กี่ครึ่งเสียง
สองครึ่งเสียง
อันนี้อันนี้กี่เสียง
หนึ่งเสียง
หนึ่งเสียง อันนี้
หนึ่งเสียง
หนึ่งเสียงรวมกันเป็น รวมกันเป็น
สองเสียง
สองเสียงใช่ไหม
ครับ
นะครับสองเสียง สองเสียงนี่เป็น major นะ
สองเสียงเป็น major
สองเสียงเป็น major สองเสียงนี่มีกี่ครึ่งเสียง
สี่
สี่ครึ่งเสียง
อ่าจำไว้นะจำสูตรไว้ สองเสียงมีสี่ สี่ครึ่ง สี่ ครึ่งเสียง นะครับสองเสียงคือสี่ครึ่งเสียง ต่อไป ชนิดที่สอง เท่ากับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเสียงใช่ไหม
ครับ
อ่านะครับ ชนิดนี้เรียกว่า minor นะเสียงที่มันห่างกันระยะห่างเสียงนะ ห่างกัน อันนี้เรียกว่า major อันนี้นะสองเสียงเรียกว่า major
เจอ
หนึ่งเสียงครึ่งเรียกว่า minor นะครับ
หนึ่งเสียงครึ่ง ไมเนอร์
จำให้ได้
ครับ
นะครับจำให้ได้ จำตัวนี้ให้ได้จำให้ได้นะ ลบได้ไหม
ว่า
ลบได้ สูตรมันอันนี้สูตรมันสูตรที่โดยมากก็ไม่ไม่ค่อยมีใคร มีใครอยาก ไม่มีใคร โดยมากมีจะมีนับอย่างเดียวแต่ว่าครูเนี่ยจะใช้สูตร สูตรนี้ หนึ่งเสียงที่อะไรสามเสียงที่ห้า หมายถึงในบรรเลงเสียง major เสียงสมมติบรรเลงเสียงซีโดมีซอนอย่างนี้นะ เลฟาลา มีซอนซีอย่างเงี้ยเสียงที่หนึ่งเสียงที่สามเสียงที่ห้าเอามาผสมกัน นะ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าโอเคไหม มีอยู่สี่ หนึ่ง major สอง minor สาม diminished สี่
Augmented
augmented นะครับ มีอยู่สี่คอร์ด สี่คอร์ดยังไง มาดู อันเนี้ย สองเสียง บวก หนึ่งเสียงครึ่ง เป็นคอร์ด major นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงงกำลังงงแล้วครูเห็นสัตตาลอยแล้วโดนหมัด อันนี้หนึ่งเสียงครึ่งบวกสองเสียง เป็นคอร์ด minor นะครับ หนึ่งเสียงครึ่งบวกหนึ่งเสียงครึ่งเป็นคอร์ด
Diminished
diminished มันแคบ สองเสียง บวก สองเสียง เป็นคอร์ด augmented นะครับ นับนิ้วเลยเวลาเข้าห้องอ่ะนับจากอันนี้เลย นะ นับยังไงให้นับจากตัวล่างเป็นตัวที่หนึ่งเลยนับตัวหนึ่งนะแล้วก็นับนับไปเสียงมาหาตัวที่นี่
สาม
ตัวที่สามนะ หนึ่งสามห้านับนับไปแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเสียงเห็นปะ เพราะเนี่ยเสียงมันนี่มาหอเสียงนี่มันเป็นนี่อ่ะ แสดงว่ามันเป็นสองเสียงประมาณเนี้ยถ้ามันนับไปถึงเสียงสองเสียง แสดงว่ามันเป็น major แล้วนะเราก็นับจากเสียงที่สาม นับ นับเสียงที่สามไปหาเสียงที่ห้า อ่ามันหนึ่งเสียงครึ่งนะนับได้สามครึ่งเสียงแสดงว่าคอร์ดเนี้ยเป็นคอร์ด major นะเอาแบบซื่อบื้อเลยแหละซื่อบื้อเข้าไปในห้องอ่ะ บางคนจับคอร์ดยังไงเนาะอย่างประมาณนี้ไม่ต้องไปคิดนับเสียงเอาอย่างเดียว นับเสียงเอาอย่างเดียวนะ อย่างคนที่เขาไม่ใช่ ไม่ไม่รู้เรื่องดนตรีแต่พวกจับคอร์ดมันรู้เลยเสียงเท่านี้แต่ว่าเราอาศัยเนี่ยนับนับเอา นับครึ่งเสียงอ่ะ ถ้านับได้หนึ่งเสียงครึ่งนะ
สาม
แล้วก็นับไปนับจากเสียงที่สามไปหาเสียงที่ห้านับได้สองเสียง ข้างล่างเป็นหนึ่งเสียงครึ่งข้างบนเป็นสองเสียง แสดงว่าเป็นคอร์ด minor นะมันจะกลับกันกับนี่นะคอร์ด minor จะกลับกัน ต่อไป คอร์ด diminished อ่ะ นับเสียงที่หนึ่งไปถึงเสียงที่สาม มันหนึ่งเสียงครึ่งนับเสียงที่สามไปหาเสียงที่ห้ามันหนึ่งเสียงครึ่งแสดงว่ามันเป็นคอร์ด Diminished เนี่ยนะ คอร์ด diminished มันจะระคายจะแคบ เสียงกระด้างประมาณนี้คอร์ดกระด้าง augmented แต่นับมันได้นับได้จากนี้เสียงนี้มันเป็นสองเสียง นับจากนี้ไปเป็นนี้เป็นสองเสียง แสดงเป็นคอร์ด augmented นะครับ
ครูยกตัวอย่างให้ดูหน่อย
กันเดี๋ยวไปจะยกตัวอย่างไงเนี่ย แฟดตัดแฟดก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
ไอ้พวกพิสดารตัดเลยตัดเหมือนกันใช่ไหม นับตัด อ่า เธอใส่ข้างบนนะเธอใส่ข้างบน อ่ะนี่อ่ะนับสิ เธอต้องไปนับตัวไหน
ตัวล่าง
ตัวล่างนับที่ไหน
ตัวล่าง
นับตัวไหน
เอครับ
หนึ่งสองอ่านับที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนับตัวที่เท่าไหร่
เอ ที่สาม
อ่าตัวที่สามนะนับตัวรีนะอ่ารี นับตัวรีเป็นตัวที่หนึ่ง เอาหนึ่งไปหาเสียงอะไร
เสียงลา
ฟาชาร์ป
ฟาชาร์ป
ครับ
นับสิ เป็นเท่าไหร่
นับตัวมันด้วยไหมคะ
นับตัวมันด้วย
หนึ่ง
นับหนึ่ง
สอง
อันนี้ครึ่งเสียงครึ่งเสียงเป็น
เต็มเสียง
เต็มเสียงครึ่งเสียงครึ่งเสียงเป็น
เต็มเสียง
เตรียมเสียง
อ่าแสดงว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่กี่เสียง
สอง
สองเสียงนะนับได้สองเสียงนะ
สองเสียง
เราก็มานับจากตัว
ฟาครับ
ฟาชาร์ปอ่าฟาชาร์ปไปหาตัวอะไร
ลา
ตัว
ลา
ลา ได้กี่เสียง
หนึ่งเสียง
อืม
หนึ่งเสียงครึ่ง
นี่หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงอะไร
หนึ่งเสียงครึ่ง
หนึ่งเสียงครึ่ง
หนึ่งเสียงครึ่ง เป็นคอร์ด
Minor
ไม่
โอ้ยตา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 ย
เมเจอร์
เป็นคอร์ด major นะ
เมเจอร์
เป็นคอร์ด major เพราะว่าสองเสียงอยู่ข้างล่างหนึ่งเสียงครึ่งอยู่ข้างบน นะครับเป็นคอร์ด major อ่ะ หาสิ ฟาแล้วก็ลาแฟดแล้วก็โด ฟาไปนับตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่ หก
ที่หกฟา ไปหาลาแฟดใช่ไหม
ครับ
เราจะต้อง เราจะต้องเอาสองอันนี้นะ เราถ้าทาง sharp ก็เอาตัว
ข้างบน
บนถ้าทางแฟดก็เอาตัว ฟาไปหาลา
ลาแฟลต
ลาแฟดเป็นกี่เสียง
หนึ่งเสียงครึ่ง
หนึ่งเสียงครึ่งนับเป็นครึ่งเสียงก็ได้นะเป็นสามเสียงสามเสียงเป็นหนึ่ง อ่าหนึ่งเสียงครึ่ง สันนิษฐานเนี่ยเป็น major ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
เป็น diminished ได้ไหม
ดิมินิ
Diminished
ได้
ได้ครับ
เป็น augmented ได้ไหม
ไม่ได้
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 จากลาแฟตอ่ามันนับจากลาแฟตมาถึงอะไร มาถึงโด เป็นเท่าไหร่
ลาแฟตโด
เร็วๆเดี๋ยวไปเข้าห้องสอบต้องเร็วนะ
ลา
กี่เสียง
สองเสียง
สองเสียงนะสองเสียง อย่างเงี้ยสองเสียง หนึ่งเสียงครึ่งบอกสองเสียงเป็นคอร์ด
Minor
minor นะ งงไหม
ก็ได้ครับ
นี่ไงสูตรมันไง หนึ่งเสียงครึ่งบวกสองเสียงเป็น minor
ไมเนอร์
นะ สองเสียง บวกหนึ่งเสียงครึ่ง
เมเจอร์
อ่าหนึ่งสามห้านะหนึ่งสามห้าเป็นคอร์ด
เมเจอร์
major สองเสียง บวกสองเสียงเป็นคอร์ด
ดิมินิช
Diminished Augmented
augmented นะ
สองเสียงกับสองเสียงอ๋อ
เออ หนึ่งเสียงครึ่งบวกหนึ่งเสียงครึ่งเป็นคอร์ด
ดิมินิช
diminished นะเอาเขียนไปตรงนี้เลยนะ
ครับ
เสียงที่หนึ่งเสียงที่สามเสียงที่ห้านะครับดู อันนี้เป็นคอร์ดอะไร คอร์ด minor
Minor
ฟา sharp ลา natural โด natural
ฟาชาร์ป
ฟา sharp
ฟาชาร์ป
ลา natural
ลาเมเจอรัน
โด natural
เป็นคอร์ด
ฟาชาร์ป
diminished
เออนี่เร็ว นี่คอร์ด diminished นะ
เสียงครึ่ง
อ่ะ ซอนทีแฟตเล
ซอน
นับเร็วนับเร็วนับ อย่านับช้าซอนทีแฟตสามเสียงใช่ไหม
หนึ่งเสียง
ครับ
เออ สามครึ่งเสียงเป็นหนึ่งเสียงครึ่ง
เป็น minor
สาม
โอ้เป็น major โอ้
ทีแฟต
minor minor บ่ สอง
อันนี้ T flat ไปหา A เท่าไหร่ สองเสียง
สอง
เสียง
เป็น minor
สองเสียง กับหนึ่งเสียงครึ่งเป็น
minor
Minor
minor งงไหม ใช้จำนะ ใช้จำ
ครับ
อย่าใช้เอามือมาจับคอร์ด จำอย่างเดียว อาศัยความเร็วเท่านั้นนะเวลาเข้าห้องสอบนะอาศัยความเร็วนะหาคอร์ด พิสดารใช่ไหม
ครับ
มี double flat คืออะไร มี double flat คืออะไร
D
D
นะเออคือ D เราก็มานับตัวนี้หรืออย่าหรืออย่างนั้นก็
ตัด
ตัด ตัดตัดได้อะไร ได้มีแฟดได้ซอนเมจรันได้ที
ที
เมจรันนะ
เมเจรัน ครับ
โอเคไหม
เอาตัวข้างล่างนี้มันตัดได้ทั้งสอง
เอ้ามันมีสองแฟดด้วยนี่ก็ตัดแฟดหนึ่งตัดนี้ตัดนี้แมนบอ
เอา
มันคือว่าตัดกันก็นี่มันบ่ตัดได้ทั้งสองบ่
ตัวเดียวมันตัดได้สองเลยบ่ครับ
เอ้ามันก็เหลืออยู่ได้นี่ตัวหนึ่ง
อ๋อ มันก็ต้องตัดขึ้นไปเบิดเลย
ตัดก็ต้องตัดไปเหมือนนะ
อ๋อ
ตัดเนี่ยตัดตัดตัวนี้มีค่าซ้ำนี่มีค่าซ้ำนี่ตัวนี้ก็เหลือนี่นะ ก็เลยได้ตัวนี้ก็เอามาหามีแฟดมีแฟดมาอะไร
มีแฟลตมา
แฟ
G
มา G เท่าไหร่สองเสียง
มาที่
สองเสียง
G ไปหา T
สองเสียง
เท่าไหร่สองเสียง
สองเสียง
แสดงว่าคอร์ดมี double flat มา G flat มา T flat เป็นคอร์ด
Augmented
ไม่
เออ augmented นะตอบนี่ไม่ตอบอันนี้นะต้องตอบอันนี้
ครับ
นะครับ เวลาตอบ ง่ายไหมอันนี้คอร์ดเนี่ย
ครับ
ครูก็ไม่ได้สอนแบบคนอื่นหรอกครูสอนแบบนี้แหละ สอนแบบ ให้คนที่ไม่รู้จักให้นับเอา ลาแฟด โดตรงมีเนเจรัน ไล่สิ จับที่ต้องไปจับที่อะไร
ลาแฟต
ลาแฟตมาโด
ลาแฟดมาหาโดนี่เธอจับนี่ปึ๊บมานี่ใช่ไหมนับที่ เท่าไหร่ สองเสียง
สอง
เสียง
จับสิ
สองเสียง
สองเสียง
สองเสียงแสดงว่านี่คอร์ดอะไร
Augmented
Augmented
augmented ได้ไหม
ครับ
สูตรได้ไหมเนี่ย
ได้
<laughs> G double flat มาถึง T natural มาถึง ถึงอะไร
มา
G double flat.
ถึง เรแฟตนะครับเวลาตัดตัดยังไง เวลาเราตัด
ข้างล่างออก
ตัดเราต้องหานะโจทย์ต้องมีคำตอบใช่ไหม
ตัด G ตัด G
G ได้ได้นี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ได้อะไร
ชาร์ป
ได้ sharp ตัวบนได้
หายโอเนเจอรัน
natural นะครับ มีไหม
มี จี
มีไหม
มีครับ G
มีค่ะ
T T T sharp คืออะไร
ชาร์ป
T sharp คือตัว โด
G sharp เสียงโด
อ่าเราก็ต้องมาไล่จาก G มาถึง
เสียงโด
โด
G flat ก็ไม่รู้
เออมาถึง G flat มาถึง
โด
โด เป็นเท่าไหร่ เป็นสองเสียงเอาโด
เสียง
มาหา เร natural
เอามันได้สองมันเป็นหลายกว่าสอง
ได้ไหม
G แฟลตมาโด
ยศ นะ
มันหลายกว่าสอง
โดมาหาเร natural ได้ไหม
โดมาเลย
ได้ไหมโจทย์ข้อนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับนี่อย่างนี้โจทย์ข้อนี้ นะ
มีเสียง
หาให้เป็นนะถามว่ามีไหมมีนะครับ นะที่มันแคบกว่าหนึ่งเสียงครึ่งเนี่ย มันเป็นคอร์ดไปได้แล้ว ได้ไหมอันเนี้ย เวลา เวลาออกข้อสอบอะ เราต้องดูนะว่าโน้ตตัวไหนนะ นะ มันไม่ออกโน้ตกุญแจ มันไม่ออกโน้ตกุญแจซอนเสมอไป มันออกทุกกุญแจ นะครับมันออกทุกกุญแจ แต่ว่าเราต้องอาศัยการ นับเสียง
นับเสียงเอา
วันนี้ นะครับต้องอาศัยนับเสียงนะว่าเสียงนั้นเป็นเสียงอะไรเสียงนั้นเป็นเสียงอะไรโดยอาศัย อาศัยการอ่านโน้ตของกุญแจ อย่าไปอ่าน นี้อย่างเดียวอย่าไปนี่อย่างเดียวนะครับ นี่อย่างเดียว เราก็จะได้ ได้ไหม
ครับ
ต้องต้องต้องรู้ว่ามันอยู่ใน ในกุญแจอะไร เราก็นับตัวล่างสุดเป็นตัวที่หนึ่ง
ตัวล่างสุดตัวที่หนึ่ง
นับไปหาตัวที่สาม
สาม
นับไปหาตัวที่ห้านะครับ ตัวที่นับหนึ่งไปหาสามแล้วก็นับตัวที่สามเป็นตัวที่หนึ่งแล้วก็ไปหาตัวที่ห้า
หนึ่ง
ทบทวนก่อน โครงสร้างของคอร์ด มีอยู่สี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งเสียงครึ่งบวก
สอง
สองเสียง
หนึ่งเสียงครึ่งเป็นคอร์ด ดิม
ดิมินิช
มิ นิดนะเรียงจากแคบๆมานะ ต่อไป
นิ
หนึ่งเสียงครึ่งบวกสองเสียงเป็นคอร์ด
ไมเนอร์
ไมเนอร์
เออ minor หนึ่งเสียงครึ่งบวก อ่าสองเสียง สองเสียงบวกหนึ่งเสียงครึ่งเป็นคอร์ด
เมเจอร์
เมเจอร์ ต่อไป สองเสียง บวก สองเสียงเป็นคอร์ด
ออกเมนเต็ด
augmented โอเคไหม สี่คอร์ดนี่จำให้ได้เอาอย่างนี้แค่นี้ก็สอบได้แล้ว นะ
โอเค
เซเว่นอะไรมันคงจะไม่ออกหรอก
ครับ
ถ้าออกก็
คันเซเว่นมันสิเป็นจั่งใดครับผม
อ่ะมาดูเซเว่นนะ พอได้เนาะอันนี้เนาะ
อะไร
อ่า
เจอไหมเนี่ย
ก็เอาเอาเอาไปในเสียง major เป็นหลักนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ครึ่งเสียงห้า
จี
หก เจ็ด แปด
แปดเสียง
นะครับ นี่เซเว่น
เจ็ด
นะ มาดู เสียงที่หนึ่งเป็นโดใช่ไหม
ครับ
อุ้ย เอาตัวซีเขียนไงวะ <laughs> ซี ตัว มี
มี
ตัว
ซอน
ซอน ตัว ที นะครับเห็นไหม
โดมีซอนที
เซเว่น
นะ
โดมีซัม
เนี่ยโด มี ซอน ที นับสิ
เออ
เสียงที่ห้า ซอน มาถึงทีเท่าไหร่
สอง
สองเสียง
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 นะครับ สองเสียงเป็น major
สองเสียงเป็นเมเจอร์
นะครับ
คันคันคันห้างอันคัน
เอาเลยสองเสียงนี่เป็น major
ครับ
โด มี ซอน ทีแฟตนะครับ ถ้าเจอมาเจอทีแฟต ซอนมาหาทีแฟตซอน มาหาทีแฟตเท่าไหร่
หนึ่งเสียงครึ่ง
หนึ่งเสียงครึ่ง
ซอนมา
เป็น minor เหรอ
C seven ธรรมดา
เซเว่นธรรมดา
อ่า อันนี้เป็น C
Major
อ่า major seven
seven
ที่เซเว่น
อันนี้เป็น C seven เฉย
นะครับ อันนี้ C major seven อันนี้ C
สี่เซเว่น
C seven นะครับ
ๆโด
นะ
โด
คือนับจากเสียงที่ห้าไปถึงหาเสียงที่เจ็ด
นับจากเสียงนับจากเสียงที่ห้า
สองเสียง
เนี่ย
เสียงที่ห้าก็จาก
เห็นไหมครับ
major
เสียงซ้อน
คีย์ปกติมันอยู่คีย์อะไรก็ช่างนะ ให้นับตัวล่างเป็นในคีย์นั้น ตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้าตัวที่เจ็ด นะครับ ถ้าห้าไปเจ็ดเนี่ย ห้า ไปเจ็ดห่างกันสองเสียงเป็น
Major seven
major seven
แต่ถ้าห้าไป
ถ้า ห้าไปนี่เรียกว่า
เซเว่น
seven นะครับ
B flat
C
Major seven
seven C major seven อย่างเงี้ยนะเขาจะเขียนในคอร์ดนะจะเขียน major seven เห็นไหม
C minor seven นี่บ่มีมีบ่ครับ
C minor seven กูก็ไม่ค่อยเห็นนะ
เป็น C major ครับ
C major seven ใช่ไหมเธอเล่นกีตาร์
ครับ ผมเคยเห็น
นี่นะมันจะเขียน major แล้วก็ seven นะ คือคือเสียงที่ห้าไปถึงเสียงที่เจ็ดห่างกันสองเสียง
สองเสียง
อันนี้ C เซเว่น D เซเว่น อะไรประมาณนี้เสียงที่ห้าไปถึงเสียงที่เจ็ดห่างกันหนึ่งเสียง
หนึ่งเสียง
หนึ่ง
ครึ่ง
ครึ่ง
เสียงครึ่ง
เออ จบ
แค่นี้
แค่นี้
เสียงที่ห้าเป็นเสียง
แค่นี้แหละ
เอาเซเว่น
ถ้าถ้าเป็นนาย